นักเรียนทุกคนค่ะสำหรับในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ในชั่วโมงนี้ค่ะ จะเป็นการเริ่มต้นบทเรียนใหม่นะคะ หลังจากที่เราจบในส่วนของบทเรียนทวีปเอเชียไปแล้วนะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้ค่ะ จะเป็นในเรื่องของทวีปออสเตรเลียแล้วก็โอเชียเนียนะคะ นักเรียนดูหนังสือในหน้า เจ็ดสิบหก นะคะ ในส่วนของ อ่าเนื้อหาในวันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนก็จะเรียนในส่วนของลักษณะทางกายภาพของทวีปออสเตรเลียแล้วก็โอเชียเนียก่อนนะคะ ค่ะไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะทางกายภาพของทวีปออสเตรเลียแล้วก็โอเชียเนียนะคะ จะตั้งอยู่ที่ตั้งอาณาเขตนะคะ แล้วก็ขนาดจะเป็นทวีปที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกค่ะ มีเนื้อที่ประมาณ แปดจุดสี่ ล้านตารางกิโลเมตรนะคะ มีตำแหน่งที่ตั้งตามพิกัดภูมิศาสตร์คือละติจูด ยี่สิบแปด องศา เจ็ดสิบห้า ลิบดาเหนือถึง ห้าสิบสี่ องศา สามสิบ ลิบดาใต้ และลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสอง องศา ห้าสิบเจ็ด ลิบดาตะวันออก ถึง หนึ่งร้อยเก้า องศา สิบสอง ลิบดาตะวันตกค่ะ ไปดูในแผนที่นะคะ ในทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียจะประกอบไปด้วยประเทศออสเตรเลียค่ะ นิวซีแลนด์ ปาปัวนิวกินี และประเทศในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกอีก สิบเอ็ด ประเทศนะคะ ไม่รวมประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอื่นค่ะ อันนี้คือเป็นแผนที่อาณาเขตของทวีปออสเตรเลียแล้วก็โอเชียเนียนะคะ ไปดู จุดเหนือสุดนะคะ จุดเหนือสุด ดูแผนที่ดีกว่าเนาะ จุดเหนือสุดนะคะ นักเรียนดูในหนังสือก็ได้นะคะ เพราะถ้าในสไลด์มันจะตัวเล็กเกินไปนะคะ ในหนังสือหน้า เจ็ดสิบหก ค่ะ จุดเหนือสุดอยู่ส่วนของแผ่นดินออสเตรเลียนะคะ คือปลายแหลมเคปยอร์กค่ะ อ่า แล้วก็ส่วนของเกาะก็คืออยู่ที่เกาะอีสเทิร์นหมู่เกาะมิดเวย์นะคะ จุดใต้สุดค่ะ จุดใต้สุดอยู่ส่วนของแผ่นดินออสเตรเลียคือปลายแหลมเซาท์อีสต์นะคะ ส่วนของเกาะก็คือเกาะแมคควอรีนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นในรูปไหมคะ จุดใต้สุดตรงที่ลูกศรชี้นะคะ อ่า ในส่วนของแผ่นดินอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกาะนะคะ ก็จะอยู่ตรงลูกศรก็คือเกาะแมคควอรี ประเทศออสเตรเลียนะคะ ต่อไปค่ะ จุดตะวันออกสุดค่ะ จุดตะวันออกสุด นักเรียนดูกรอบสีชมพูนะคะ ขวามือแล้วก็ลูกศรชี้มาตรง อ่า ตรงที่มันเป็นส่วนของแผ่นดินเนาะ ส่วนของแผ่นดินออสเตรเลียคือปลายแหลมไบรอนนะคะ แล้วก็ส่วนของเกาะก็คืออยู่ตรงเกาะคลิปเบอร์ตันนะคะ มันจะอยู่คนละที่นะคะ มันจะไม่อยู่ตรงจุดเดียวกัน ต่อไปค่ะ จุดตะวันตกสุดส่วนของเกาะค่ะ อยู่ที่แหลม Inscription เกาะเติร์กฮาร์ด็อกนะคะ แล้วก็ส่วนของแผ่นดินออสเตรเลียคืออยู่ที่ปลายแหลมสตีฟค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือประเทศนะคะในทวีปออสเตรเลียแล้วก็โอเชียเนียนะคะ ค่ะ เครือรัฐของออสเตรเลียค่ะ เป็นแผนที่แสดงภูมิประเทศของเครือรัฐออสเตรเลียนะคะ ในหนังสือมีนะคะ ตามสไลด์ที่คุณครูขึ้นในหนังสือมีค่ะ แล้วก็ภาพจะชัดเจนกว่า เพราะว่ามันเป็นภาพขนาดใหญ่กว่านะคะ ก็จะมีในแผนที่มันจะมีอยู่แล้วคำอธิบายสัญลักษณ์เนาะ รวมถึงค่าความต่างระดับนะคะ ความสูงความต่ำนะคะ ตามระดับน้ำทะเลนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของออสเตรเลียค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของออสเตรเลียนะคะ มีลักษณะแบ่งออกเป็น สี่ ลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งค่ะ แนวภูเขาสูงทางด้านตะวันออกนะคะ มีเทือกเขาวางตัวยาวตามแนวเหนือใต้ เรียกว่าเทือกเขาเกตดิไวดิ้งนะคะ เทือกเขาเกตดิไวดิ้งเนี่ย เป็นเทือกเขาที่มีความยาวอันดับสามของโลกค่ะ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญของประเทศออสเตรเลียนะคะ แนวเขานี้ยาวประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลเมตร มียอดเขาที่สูงที่สุดก็คือยอดเขาคอซิอัสโก สูงประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด เมตรค่ะ เดี๋ยวจะมีรูปภาพประกอบอาท้ายการอธิบายนะคะ แนวเทือกเขานี้เป็นแหล่งต้นน้ำของสายน้ำสำคัญที่ไหลสู่ที่ราบตอนกลาง เช่นแม่น้ำดาริง แม่น้ำเมอรี แม่น้ำวอริโก แม่น้ำฟลินเดอร์นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นบริเวณที่ราบสูงทางตะวันตก ที่ราบสูงทางตะวันตกเป็นอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่มากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ ขอบสูงของที่ราบสูงนี้อยู่ทางตะวันตก แล้วลาดเทไปทางตะวันออกสู่ใจกลางทวีป ความกว้างใหญ่ของพื้นที่ทำให้พื้นที่ภายในทวีปเป็นทะเลทราย เนื่องจากอิทธิพลความชื้นจากทะเลเนี่ยเข้าไปไม่ถึงนะคะ ในเขตที่ราบสูงตะวันตกค่ะ มีหย่อมภูเขาที่สูงกว่าระดับที่ราบสูงอยู่หลายแห่ง ระหว่างเทือกเขาเหล่านี้มีทะเลทรายกระจายอยู่หลายแห่งเช่นกัน ทะเลทรายที่สำคัญก็อย่างเช่นทะเลทรายกิฟสันนะคะ ทะเลทรายเกสเซนดี ทะเลทรายเกสวิกตอเรีย ทะเลทรายซิมสัน แล้วก็ทะเลทรายทานามินะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะ ต่อไปค่ะที่ราบตอนกลางนะคะ ที่ราบต่ำตอนกลาง แบ่งออกเป็นสี่ สี่เขตย่อยค่ะ ก็คือ หนึ่ง ที่ราบลุ่มแม่น้ำดาริงเมอรีนะคะ เป็นเขตที่ราบที่มีความสำคัญที่สุดของออสเตรเลียค่ะ ส่วนใหญ่ของพื้นที่ที่อยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ เป็นบางส่วนที่อยู่ในรัฐควีนแลนด์แล้วก็วิกตอเรีย บริเวณนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญของออสเตรเลียค่ะ ต่อไปค่ะ เขตที่สองค่ะ คือเขตที่ราบรอบทะเลสาบแอร์นะคะ เป็นที่ราบที่อยู่รอบทะเลสาบน้ำเค็มแอร์ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของทวีปค่ะ อยู่ลึกเข้าไปในทวีปจึงเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะคะ มีทะเลทรายอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอยู่สองแห่งค่ะ ก็คือทะเลทรายซิมสัน แล้วก็ทะเลทรายสเติร์กสโตนีนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า เขตย่อยที่สามนะคะ ก็คือเขตที่ราบ นัลลาบอ เป็นเขตที่ราบที่อยู่ชายฝั่งทะเลทางตอนใต้นะคะ ของทวีปรอบอ่าวเกสตออสเตรเลียเลียนไบส์นะคะ บริเวณที่ราบนี้ไม่มีสายน้ำปรากฏบนผิวดินค่ะ เพราะธรณีชั้นล่างเป็นแผ่นระนาบหินปูนจึงมีรูโพรงมากมาย น้ำผิวดินจึงหายไปตามรูโพรงต่างๆ ดังนั้นถึงจะอยู่ชายฝั่งก็เป็นเขตแห้งแล้งกันดารในเรื่องน้ำบนผิวดินนะคะ ต่อไปค่ะ เขตที่สี่คือเขตที่ราบรอบอ่าวคาเพนเทเรียนะคะ ที่ราบนี้มีแม่น้ำสายสั้นๆค่ะ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตร้อนชื้นของซีกโลกใต้ พื้นที่จึงปกคลุมไปด้วยป่าดิบชื้นนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะภูมิประเทศ อ่า ลักษณะที่สี่นะคะ ก็คือบริเวณเกาะแทสเมเนียนะคะ เกาะแทสเมเนียเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียค่ะ อยู่ทางตอนใต้ของรัฐวิกตอเรีย พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นภูเขานะคะ มีหุบเขาระหว่างเทือกเขาแล้วก็ชายฝั่งแคบๆ พื้นที่เนี่ยปกคลุมไปด้วยป่าไม้แล้วก็ทุ่งหญ้าตามไหล่เขานะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะเปิดรูปประกอบให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้คือในแนวภูเขาสูงทางด้านตะวันออกนะคะ ที่อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าจะมีลักษณะ อ่า ที่เป็น เทือกเขาวางตัวยาวตามแนวเหนือใต้เนาะ แล้วก็มียอดเขาที่สูงที่สุดนะคะ ก็คือยอดเขา คอสซิอัสโกนะคะ ต่อไปค่ะ บริเวณที่ราบสูงตะวันตกค่ะ ก็จะมีอุทยานแห่งชาติบูนูลูรู บริเวณที่ราบสูงคิมเบอรีนะคะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติอูลูรู เป็นลักษณะเด่นทางธรณีนะคะ ก็จะมีลักษณะของสภาพที่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือบริเวณที่ราบต่ำตอนกลางนะคะ บริเวณที่ราบต่ำตอนกลางก็จะมีลักษณะอ่าเขตย่อยอยู่ทั้งหมดอยู่สี่เขตเนาะ อันนี้นะคะในรูปนะคะ รูปขวามือนะคะ จะเป็นทะเลสาบแอร์ค่ะ ทะเลสาบแอร์เป็น อ่าที่ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของทวีปนี้นะคะ แล้วก็อยู่ลึกเข้าไปในทวีปเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีทะเลทราย ถึงแม้ว่าเป็นทะเลสาบ แต่ก็มีทะเลทรายอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือบริเวณ เกาะแทสเมเนียนะคะ เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียค่ะ อยู่ทางตอนใต้ของอ่ารัฐวิกตอเรียนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ลักษณะ ภูมิประเทศของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเทือกเขาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ในส่วนของมันจะมีเกาะเหนือกับเกาะใต้นะคะ มีลักษณะเป็นหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกเนาะ ประกอบด้วยสี่เกาะที่สำคัญสำคัญนะคะ อยู่สี่เกาะ มีเกาะเหนือ เกาะใต้ เกาะสจ๊วต แล้วก็หมู่เกาะแซทัมนะคะ ค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของนิวซีแลนด์ค่ะ เกาะเหนือนะคะ ลักษณะภูมิประเทศเกาะเหนือ และเกาะใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาแล้วก็มีที่ราบชายฝั่งแบบแคบๆนะคะ กระจายอยู่ตามชายฝั่งทางตะวันออกของเกาะใต้ แล้วก็มีแคนเทอร์เบอรีอยู่ตรงกลาง เป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรที่สำคัญของประเทศนะคะ ด้านขวามือค่ะ เกาะใต้ก็จะมีภูเขาแล้วก็ทะเลสาบที่ค่อนข้างจะสวยงามในอุทยานแห่งชาติ ฟิยอร์ดแลนด์ในเกาะใต้มรดกโลกแห่งหนึ่งของนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็มียอดเขาเมาท์คุกนะคะ ยอดเขาสูงส่วนหนึ่งของเทือกเขา Southern Alps นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นประเทศในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ แบ่งออกเป็นสามกลุ่มประเทศนะคะ ก็ได้แก่ ไมโครนีเซียนะคะ โปลินีเซีย แล้วก็เมลานีเซียนะคะ ไมโครนีเซียค่ะจะจะประกอบไปด้วยประเทศไมโครนีเซีย หมู่เกาะมาแชลนะคะ นาอูรู ปาเลา ต่อไปค่ะ โปลินีเซียค่ะ จะประกอบไปด้วยประเทศคิริบาส ซามัว ตองกา ตูวาลู นะคะ แล้วก็สามค่ะ กลุ่มประเทศของเมลานีเซียจะประกอบไปด้วยประเทศฟิจี ปาปัวนิวกินีนะคะ หมู่เกาะโซโลมอน แล้วก็วานูวาตูนะคะ เราจะได้ยินชื่อคุ้นๆในหมู่เกาะ ในมหาสมุทรแปซิฟิกที่ได้ยินบ่อยๆคืออะไรคะ ปาปัวนิวกินีเนาะ เราจะได้ยินบ่อยที่สุดนะคะ ตองกาก็คืออ่าล่าสุดที่เกิด ภูเขาไฟระเบิดใต้มหาสมุทรนะคะ ที่ทำให้เกิดคลื่นสึนามินะคะ มีการแจ้งแจ้งเตือนเกี่ยวกับ การเกิดคลื่นสึนามิเกิดขึ้นนะคะ ค่ะตำแหน่งที่ตั้งค่ะของประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ จะตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกกระจายตัวอยู่ทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกาะเล็กนะคะ เกาะขนาดเล็กนะคะ เป็นประกอบไปด้วยเกาะในส่วนของเกาะที่เป็นยอดของภูเขา ค่ะภูเขาไฟใต้มหาสมุทรนะคะเกาะอยู่ในกลุ่มเกาะโอเชียเนียจึงมีสองประเภทก็คือเกาะภูเขาไฟแล้วก็เกาะปะการังเนาะ เกาะภูเขาไฟนะคะลักษณะถามว่าสวยไหมก็สวยนะคะแต่มันก็แอบแฝงไปด้วยความน่ากลัวเนาะรวมไปถึงเกาะปะการังด้วยนะคะเนื่องจากว่าในลักษณะภูมิประเทศของ ประเทศในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะอยู่ในมหาสมุทรลึกแล้วก็อยู่ในแนวรอยเลื่อนรอยแตกของเปลือกโลกที่อัดตัวกันตามแนวของขอบทวีปดังนั้นกระบวนการการเคลื่อนไหวทางธรณีเนี่ยมักจะเกิดขึ้นได้แบบเสมอ กลุ่มเกาะเหล่านี้จึงได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุแล้วก็คลื่นสึนามิอยู่เป็นประจำนะคะค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะเรียนไปเรื่องในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศก่อนนะคะถ้าชั่วโมงหน้ายังเป็นการเรียนออนไลน์นะคะก็จะมาต่อในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศของทวีปออสเตรเลียแล้วก็โอเชียเนียนะคะแต่ถ้าเป็น onsite เราก็จะต่อเนื่องในเนื้อหาต่อไปเหมือนกันนะคะค่ะยังไงก็สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ อ่าครูฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วเราเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะรอลุ้นกันว่าจะเป็นออนไลน์หรือ onsite นะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ